สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในตอนที่ 8 กับงานฉาบผนังอิฐมวลเบากันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฉาบเราก็จะต้องมีการเตรียมพื้นผิวผนังกันก่อนนะครับ การเตรียมพื้นที่ผนังเราก็จะใช้แปรงตีน้ำหรือไม้กวาดก็ได้ในการทำความสะอาดเศษผงที่ติดอยู่บนอิฐมวลเบา หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำอยู่ประมาณสัก2ครั้งรดให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ผนังดูดซับน้ำหลังจากนั้นเราถึงจะเริ่มทำการฉาบผนังกันนะครับ การผสมปูนนะครับจำเป็นจะต้องใช้โม่ในการผสมเพื่อที่จะได้เนื้อปูนที่ละเอียดและก็เหนียวแน่น ส่วนปูนที่ใช้ฉาบอิฐมวลเบาก็จะต้องเป็นปูนตราเสือคู่ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ มีแรงยึดเกาะสูง เนื้อละเอียดเหนียวลื่น มีความอุ้มน้ำสูงทำให้ไม่แตกร้าวนะครับ ส่วนการฉาบนะครับ ที่เขากำหนดมาความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนแต่ไม่เกิน 1.5 นะครับ ถ้าเกิน 1.5 เราก็อาจจะฉาบเป็น 2 ชั้นก็ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่เกิน 1.5 เราก็สามารถที่จะขึ้นปูน แล้วก็สามารถที่จะตีน้ำแล้วก็ปั่นแต่งได้เลยนะครับ ส่วนการขึ้นปูนก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องขึ้นจากล่างไปหาบน หรือว่าจากบนลงล่าง ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่างแต่ละคนที่มีความชำนาญ แล้วก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนถ้าหากเป็นผนังใหญ่ ๆ นะครับ อีกคนก็อยู่บนหรือว่าอีกคนก็อยู่ล่างก็ได้ ก็จะทำให้งานเสร็จเร็วยิ่งขึ้น ส่วนช่างผู้ดำเนินงานของเรานะครับ ส่วนหัวหน้าใหญ่ก็ช่างเอกเหมือนเดิม ส่วนช่างผู้ที่มีประสบการณ์ก็ช่างอันและก็ช่างต๋องของเรานะครับ ส่วนการขึ้นปูนนะครับในการฉาบเราจะต้องขึ้นตามตำแหน่งมุมหรือว่าผนังที่เราทำการจับเสียมเอาไว้ คนนี้ก็ช่างอันนะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์สูงอีกคนในงานก่อสร้างอย่างยาวนานก็ว่าได้นะครับกับส่วนสำหรับคนนี้หัวหน้าใหญ่ช่างเอกคนรูปหล่อๆของเรานะครับ การขึ้นปูนเราก็จะขึ้นตามตำแหน่งมุมของการจับเหลี่ยม หรือว่าการกำหนดแนวฉาบบริเวณของมุมผนังกับเสานะครับ เพื่อที่จะได้ฉาบออกมาเรียบเสมอกันได้เหลี่ยมได้มุมนะครับ งานก็จะออกมาสวยครับ ส่วนการขึ้นปูนเราก็ทำการไล่ขึ้นให้เต็มผนังไปเลยนะครับ เมื่อเราทำการขึ้นปูนแล้วก็จะทำการทิ้งไว้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการขึ้นปูนเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำสามเหลี่ยมมาทำการปาดปูน สามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือเกียงสามเหลี่ยมนั่นแหละครับในการปาดปูน เพื่อแต่งผิวหรือว่าเช็คระดับของผนังสำหรับงานพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะได้ผนังที่ออกมาเรียบแล้วก็เสมอกันทุกจุด การที่เราจะนำสามเหลี่ยมมาทำการปาดปูน เราก็จะเอาด้านที่ตรงแล้วก็เรียบนะครับ มาทำการปาดไปมา เพื่อให้ได้ระดับจุดที่สูงสุดก็จะถูกเกลี่ยลงมาอยู่ในระดับต่ำนะครับ ก็จะได้งานออกมาที่เสมอกันครับ เมื่อเราทำการปาดปูนเสร็จนะครับ ถ้าปูนจุดไหนไม่เต็มไม่เสมอกัน เราก็สามารถที่จะเสริมปูนนะครับ แต่งให้เขาเสมอกันได้ระดับ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้สักพัก หรือว่าระยะหนึ่งพอหมาดๆทีนี้เราก็จะทำการสกรีมปูนสด การสกรีมก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันคือสกรีมปูนแห้งกับสกรีมปูนสดนะครับ ส่วนสำหรับการสกรีมปูนแห้งนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการฉาบผนังได้ เราก็จะปล่อยทิ้งให้ผนังจนแห้ง หลังจากนั้นเราถึงจะมาทำการสกรีมโดยการขึ้นรูปแต่งหน้า แล้วก็ทิ้งไว้จนแห้งเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็จะนำกระดาษทรายมาทำการขัด ส่วนสำหรับการสกรีมปูนสดของเรานะครับ เมื่อเราทำการใช้สามเหลี่ยมในการปาดหน้านะครับ เมื่อได้ระดับ งานที่เสมอกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการขึ้นปูนแต่งหน้า หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้ปูนหมาดๆทีนี้เราก็จะเริ่มทำการปั่นปูน การปั่นปูนตัวนี้เราก็จะใช้แปรงสลัดน้ำหรือว่าแปรงตีน้ำตีน้ำไปที่ผนังในจุดที่เราจะทำการปั่นปูนให้เรียบนะครับ เพื่อให้เกิดความเนียน เมื่อเราทำการใช้แปรงตีน้ำผนังก็จะได้รับน้ำแล้วก็สามารถที่จะปั่นผนังให้เกิดความเรียบและก็เนียนได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟองน้ำอีกทีหนึ่งในการปั่น หรือว่าในการลูบเอาเม็ดทรายออกจากผนังอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ผนังเกิดความเรียบและก็เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการใช้ฟองน้ำเราก็จุ่มน้ำแล้วก็ปั่นให้หมาดๆนิดนึงนะครับ อย่าให้ฟองน้ำเปียกเกินไป ไม่อย่างนั้นเวลาเราไปปั่น เขาก็จะดูดซับเนื้อปูนออกมาด้วย ดังนั้นเราจะต้องให้หมาดๆแล้วก็ทำการปั่นเก็บรายละเอียดไปแทบทุกจุดก็ว่าได้นะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ เราก็จะต้องใช้ไม้กวาดในการปัดเศษพวกเม็ดทรายออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ปัดออก ถ้าเราเกิดปล่อยให้แห้งติดผนังตัวนี้ก็จะกลายเป็นขี้ปูนขึ้นมานะครับ เวลางานสีเข้ามาทาสีออกมา งานก็จะไม่สวย ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเก็บรายละเอียดตัวนี้ ส่วนตามซอกตามมุมตัวนี้ก็ใช้เกียงแซะนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดออกทำความสะอาดออกเลยนะครับ ส่วนจุดที่เรายังไม่ปั่นยังไม่ลงฟองน้ำก็ไล่ปั่นไล่นะครับ ให้เสร็จแล้วเสร็จหลังจากนั้นก็ใช้ไม้กวาดในการเก็บรายละเอียดอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เราทำการไล่เก็บรายละเอียดไปจนให้แล้วเสร็จเลยนะครับ การฉาบผนังอิฐมวลเบาในวันนี้เราก็จะขอจบงานลงเพียงเท่านี้ เราก็จะมาพบกันกับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในตอนต่อไป ตอนต่อไปเราจะไปพบกับงานอะไรกันบ้าง เราก็มาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ